เด้อหวัดดีเด้อพี่น้อง มื้อนี้พามาชม บอนสีสวยๆงามๆเพลินๆคลายเครียด เดี๋ยวทำ บ่แม่นของอยู่บ้านเจ้าของดอก อยู่บ้านมาดาม มาบอก อันนี้แม่นต้นหยังนี่
ชายชล
ชายชลว่าซั่น เพิ่นอันที่เห็นนี่คือเอฟมาเด้อพี่น้องเอ้ยบาดเจ็บสาหัสก็หลาย บ่อยากบอกดอกว่าเอฟมาทั้งเบิดนี่หลักเท่าใด
เอาใบนี้นำเอาใบนี้นำ
หลักหมื่น
เอาใบนี้ไว้งามๆทั้งใต้
อันนี้คือ
ปีกกินร
ปีกกินรีว่าซั่นอันนี้เด้
ี กวนอู
กวนอู อันนี้เด้อันนี้
กะละแม่กุสุมา
โอ้ตะละแม่กุสุมา อันนี้ฮู้อยู่นี่อันนี้ กวนอิม ฮู้แต่กวนอูกวนอิมนี่ล่ะข้อยอันนี้เด้
อันนี้ หลวงราช
หลวงราช
หลวงราชเสน่หาจอมทัพ
หลวงราชจอมทัพ
ธิดาแม่กลอง
ธิดาแม่กลอง อันนี้หงสุวรรณพู้นน่ะโอ้ยลายงาม
หงสุวรรณ
อันนี้เด้
กะละแม่
ตะละแม่คือกัน
กะละแม่กุสุมา
ตะละแม่กุสุมา มาเบิ่งทางพี้พี่น้อง พู้นชั้นเทิงมีหยังแหน่ฮกหลง
กะละแม่
ตะละแม่อันนี้ขยายจ้ะ
สาวสันกำแพง
อ๋อนี่สาวสันกำแพงตินี่โอ้สวย
อันนี้ลูกไม้
โอ้ลูกไม้ อ๋ออันนี้ไก่ตัวงาม อันนี้หงสุวรรณ อันนี้เด้
สาวสันกำแพ
ป๊าดสาวสันกำแพงมางามแท้
ง
ราคา
อันนี้
อันนี้คือ นางไหมบ่หรือหยัง
พระนคร
โอ้พระนคร
แดงคักแดงแน่
เอ้ย พระนครอันนี้ล่ะ
อันนี้นางไหม
อ๋อนี่นางไหม
นางไหม
อันนี้ลูกไม้ป่าก้านดำอันนี้ข้อยรู้จักอยู่นี่
ลูกไม้ อันนี้เอาอันนี้ พระพันวษา
พระพันวษาโอ้ยใบเพิ่นพู้น
นี่ก็ธิดาแม่กลอง
เพิ่นธิดาแม่กลอง
ใบบักใหญ่
โอ้ยสะออน อันนี้เด้อิหยัง
หนุมานจองถนน
หนุมานจองถนน
บ่ทันได้กัดสี
เบิ่งเอาโลดพี่น้อง
พญาพันวัง
พญาพันว่างป๊าดใบเขาสิต้นใหญ่อยู่เดะเนาะ อันนี้เสือพาน อันนี้แม่นหยังนี่คือหยัง
อันนี้ จันหอม
อ๋อจันหอม โอ้ยลาย
ร่อนทอง ไก่สุดสงวน
บ่ทันได้กัดเบิดเนาะ อันนี้อิหยัง
นางไหม
อ๋อ นางไหม โอ้ย พู้นล่ะเบิ่งเอาเด้อพี่น้องเอ้ย เข้าวงการนี้เข้าแล้วออกยาก บาดเจ็บสาหัสก็คัก ภาพบ่ตรงปกเอฟมา <laughs> สับปะรดสีก็มีไปเบิ่ง เบิ่งอยู่ข้างหลังบัดทีนี้ อันนี้หงสุวรรณผ้าหัว พร้อมจำหน่าย ผู้ใดต้องการก็ทักมาเด้อ ราคากันเอง พู้น อิหยังแหน่ พู้น อันนี้มอนสเตล่าเด้นี่ บัดได้มาใหม่ๆพู้นเด้ เพิ่นอยู่กระถางงามๆในบ้านพู้นเด้ บัดนี้หัวเน่าแล้วได้ออกมาอยู่ข้างนอก ไป อันนี้พวกเพิ่นขยาย รอขาย อู้ย อันนี้แหมมันสวยแท้เนาะ เจ้ากรุงเดนมาร์กติ จ้ะ โอ้ย พญาเสวก เบิ่งเอาเด้อพี่น้อง โอ้ อันนี้อิหยังนี่คืองามแท้
หนุมาน
หนุมานติ
หนุมานหยังบุ
โอ้ย สวย อันนี้ลูกเขาตินี่
บ่
มีคนละพันธุ์
คนละคน
อุ้ย อันนี้งามเนาะ พู้นน่ะ โอ้ย อันนี้ออมชมพู เบิ่งเอาพี่น้อง คนมักต้นไม้ อันนี้ก็ไม้แขวนต่างๆ จักอิหยังแหน่ดอก อันนี้ก็ตระกูล
ไหล
ไหล ตระกูลออม อันนี้หยังนี่
อันนี้ไหลขาวไหลด่างขาว
ไหลขาว ไหลด่างขาว ว่าซั่น
อันนี้มิ้วคอนเฟกมิ้ว
ฮะ
อันนี้ไหลเหลือง
เบิ่งเอา ไหลเหลืองด่างติ ตระกูลด่างด่าง
ฟ้า
คนมักต้นไม้พี่น้องเอ้ย ตะผัด เข้าวงการบอนสีนี่บ่ได้ไปจักเที่ย ตลาดเสื้อผ้า เข้าแต่ตลาดบอน อันนี้คือหยัง
อันนี้ชมพูอันดามัน
อ๋อ ชมพูอันดามัน เขาบ่ทันได้กัดสีเดะเนาะ อันนี้หยังนี่
อันนี้
วัวแดงบ่โอ้โพสุภราช
โคสุภราช
อ๋อ มันคล้ายๆคือกันเนาะ อันนี้เดะ
อันนี้
คืองามแท้
ไก่ราชาวดี
โอ้ไก่ราชาวดียังบ่ทันกัดสีคักจ้ะ
ยังบ่ทัน
อันนี้ก็กวนอิม อันนี้
อันน้อยๆนั่น องค์หญิงทอฝัน
โบ้ยชื่อเพิ่นเนาะองค์หญิงทอฝันพะนะ อันนี้เด้
อันนี้ดาวเหนือ
ดาวเหนือ บอนกาบนี่คือหยัง
อันนี้บอนใบไผ่
อ๋อบอนใบไผ่อันนี้เด้
อันนี้เพชรนิลจินดา
พู้นน่ะชื่อเพิ่นแต่ละอย่างอันนี้
ไก่ทองประเสริฐ
ไก่ทองประเสริฐก็สวย โอ้ย อย่างงาม อันนี้
อันนี้
ใบเดียวนี่ ราคา
มัคควาน
มัฆวานราคาเอฟมาเท่าใดก่อ บ่บอก <laughs> บ่บอกบ่ได้ เดี๋ยวจะอึ้งรู้ราคา
อันนี้สวยมากอันนี้เลี้ยงง่าย โตไว ได้มาเดือนกว่า มี3ใบ ตอนนี้แตกออกไปแล้ว4ใบ1หลอด
อิหยังชื่อเขา
นพเก้า
อ๋อ นพเก้า โอ้ย เบิ่งเอาเด้อพี่น้องเอ๋ย พู้นน่ะโอ้ อันนี้คือสวยแท้เขียวๆนี่คือหยัง
อันนี้ท้าวจันทชนกำลังไปนิดๆหลอดใหม่กำลังจะขึ้น
พู้นน่ะ โอ้ยเว้า ที่เว้ามาแล้วนี่จำบ่ได้จักชื่อเด้อ ไปเบิ่งทางหน้าอีก อันนี้ก็มาใหม่ พร้อมลงรอลงกระถางอยู่นี่เอฟมาใหม่ อันนี้สองตัวนี่ไอ้จอมป่วน นางน้ำตาล อันนั้นชิโร่ ยิ้มหน่อยสิ <laughs> น้ำตาล
อันนั้นศัตรูพืช
<laughs> นี่ล่ะ นี่ล่ะศัตรูกับขวดกระถางดอกไม้ <laughs> วันน่ะนำมาแล้ว นี่ออมชมพูอู้ยางสวยออมชมพูแหมจ้าพี่น้องเบิ่งออมชมพูนำกันอย่างสวยงาม
ไม่เข้ามาไม่เข้ามาหางหางหาง
จ้าเอาคลิปนี้ก็มีแค่นี้เด้อพี่น้อง ปิดคลิปได้ออมชมพูสวยๆสวัสดีจ้า